ครับ วิธีค้นหาช่องทัส ไทยบ้านนะครับผม เราก็เข้าไปที่ YouTube นะครับผม พอเข้ามาแล้วเราก็ไปที่ค้นหานะครับ แล้วก็พิมพ์ทัส ไทยบ้านนะครับผม พิมพ์คำว่าทัส ไทยบ้านนะครับ นี่ครับแล้วก็ คลิกค้นหาเลยนะครับ มันจะขึ้นรูปทัส ไทยบ้านเลยนะครับผม แล้วก็คลิกเข้าไปนะครับ ทัส ไทยบ้าน แล้วก็กดติดตามนะครับ ตัวหนังสือสีแดงๆนี่ครับผมกดติดตามแล้วนี่ครับ แล้วก็มาขวามือนะครับ มันจะเป็นรูปกระดิ่งนะครับ กดที่กระดิ่ง แล้วก็แจ้งเตือนทั้งหมด นะครับผม เวลาทัส ไทยบ้านโหลดคลิปมันก็จะแจ้งเตือนไปยังโทรศัพท์ของท่านนะครับ สวัสดีครับผม วันนี้ทัส ไทยบ้านพามาโบราณสถานกู่โพนระฆังนะครับ บ้านกู่กาสิงห์นะครับผม อำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ นี่จะเป็นสระสี่เหลี่ยมหนองน้ำนะครับ อยู่ด้านหน้านะครับ กู่โพนระฆังนะครับ อันนี้จะเป็นด้านหน้านะครับ เดี๋ยว ทัส ไทยบ้านจะพาท่านผู้ชมเดินนะครับ เข้าไปด้านหน้านะครับ นี่ครับ ตรงนี้ครับด้านหน้าครับ ข้างบนนะครับจะมีลวดลายนะครับลวดลาย นะครับ ดูสวยงามครับ เดี๋ยวผมจะบรรยายนะครับ ให้ท่านผู้ชมนะครับได้ รับรู้ข้อมูลนะครับของกู่โพนระฆังนะครับ เดี๋ยวเราก็จะถ่ายไปเรื่อยๆ แล้วก็บรรยายไปเรื่อยๆนะครับผม กู่โพนระฆังนี่เป็นกลุ่มโบราณสถานในวัฒนธรรมเขมรนะครับ โบราณที่เรียกว่าอโลคยาสารนะครับ ก่อสร้างด้วยศิลาแลง สร้างหันหน้าไปทางทิศตะวันออกนะครับ โดยตั้งอยู่ห่างจากกู่กาสิงห์ไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือประมาณ 400 เมตรนะครับ ก็อยู่บริเวณพื้นที่ไม่ไกลกันนะครับผม ศิลาจารึกพบที่ปราสาทโพนระฆังนี้นะครับ เป็นจารึกของพระเจ้าชัย วรมันที่ 7 นะครับ กษัตริย์แห่งอาณาจักรกัมพูชานะครับ นี่ครับเราจะให้ดูนะครับ นี่ครับ ข้างในก็จะเป็น มีอะไรด้วยนะครับ มี น้ำอะไร สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ ในการก่อสร้าง นะครับโรงพยาบาลหรืออโรคยาศาลทั่วอาณาจักร ขอมรวม102แห่งครับ อีกทั้งทรงสร้างรูปเคารพที่ออกนามในจารึกว่า พระภัยชัยคุรุไวฑูรย์นะครับพระพุทธเจ้าผู้คุ้มครองดูแลรักษาสัพพโลกนะครับผม ปัจจุบันในประเทศไทยพบจารึก นะครับ อโรคยาศาลไม่น้อยกว่า9หลักนะครับส่วนใหญ่จะมีข้อความที่คล้ายคลึงกันนะครับ นะครับนี่ครับเราจะถ่ายให้ดูบริเวณรอบๆเลยนะครับแล้วก็บรรยายไปด้วยนะครับ ทั้งนี้นะครับขึ้นอยู่กับสถานที่และขนาดของโบราณสถานที่พบนะครับ ตัวนี้นะครับ นี่ครับบริเวณโดยรอบนะครับสวยงามนะครับ อายุสมัยนะครับจากการ ขุดแต่งได้วิเคราะห์นะครับจากผลการขุดแต่งได้วิเคราะห์โบราณสถานและโบราณวัตถุที่พบนะครับ เราจะสันนิษฐานว่ากู่โพนระฆัง สร้างในพุทธศตวรรษที่ 18 นะครับผม แบบศิลปะเขมรสมัย บายนนะครับโดยชุมชนที่อาศัยในบริเวณบ้านกู่กาสิงห์นะครับ ก็ได้เปลี่ยนมานับถือ พุทธศาสนานะครับแบบมหายานแทนศาสนาฮินดูนะครับผม ตามแบบอย่างราชสำนักในเมืองพระนครนะครับผม ในช่วง ราชสมัยของพระเจ้าชัยวรมันที่ 7 นะครับที่สร้างอโรคยาศาลนะครับจำนวน 102 แห่งนะครับตามชุมชนในเขตการปกครองของพระองค์นะครับ ที่แสดงให้เห็นถึงความสำคัญของชุมชนบ้านกู่กาสิงห์ในสมัยนั้นนะครับนี่ตรงนี้จะเป็นด้านหลังนะครับท่านผู้ชมครับ เอกลักษณ์ของกู่โพนระฆังนะครับทุกท่านนะครับเป็นอโรคยาศาลที่สร้างขึ้นตามรูปแบบสถาปัตยกรรมเขมรโบราณแบบบายนนะครับ ในพุทธศตวรรษที่ 18 นะครับ นะครับ และเป็นหนึ่งในอโรคยาศาล102 แห่งที่กล่าวถึงในจารึกปราสาทนะครับตาพรมนะครับประเทศกัมพูชา นะครับทุกท่าน อันนี้จะเป็นข้างในนะครับโดยรอบภายในข้างในนะครับผม ที่เราถ่ายให้ทุกท่านได้รับชมนะครับผม นี่ครับกำแพงนะครับผมกำแพง รูปแบบการก่อสร้างนะครับกู่โพนระฆังคือก่อสร้างด้วยศิลาแลงนะครับผมประกอบด้วยปราสาทประธานบรรณาลัยนะครับล้อมรอบด้วยกำแพง โดยมีซุ้มประตูทางเข้าโคปุระทางด้านทิศตะวันออกนะครับ และมีสระน้ำตั้งอยู่นอกแนวกำแพงทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือนะครับผม ปราสาทประธานหันหน้าไปทางทิศตะวันออกนะครับฐานก่อ ด้วยศิลาแลงผังรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสย่อมุมนะครับฐานเขียงล่างขนาดใหญ่มีบันไดทางขึ้นสีด้าน เรือนธาตุก่อด้วยศิลาแลงและหินทราย มีประตูทางเข้าด้านทิศตะวันออกเพียงด้านเดียวนะครับ ก่อมุกยื่นออกมา ด้านหน้าทิศตะวันออกนะครับท่านผู้ชม นี่ให้ท่านผู้ชมได้ดูไปเรื่อยๆนะครับผมและเจาะช่องหน้าต่างที่ผนังด้านทิศเหนือฮะและทิศใต้นะครับ ด้านหน้าปราสาทประธานพบการปูลานแผ่นหินเป็นทางเดินเชื่อมกับโคปุระนะครับผม อันนี้ด้านหน้านะครับเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูด้านข้างนะครับนี่ตรงนี้จะเป็นด้านหน้านะครับ นี่ครับ นี่ให้ดูด้านข้างนะครับ โคปุระซุ้มประตูตั้งอยู่กึ่งกลางแนวกำแพงทิศตะวันออกนะครับก่อสร้างด้วยศิลาแลงและหินทรายนะครับ นะครับผม กำแพงก่อสร้างศิลาแลงล้อมรอบทั้งสี่ด้านนะครับผม สระน้ำที่อยู่ด้านข้างนี่คือ มีผังรูปสี่เหลี่ยมนะครับ คือ เป็นศิลาแลงแบบขั้นบันไดนะครับผม กรมศิลปากรนะครับดำเนินการขุดค้นขุดแต่งกู่โพนระฆัง ในปีพุทธศักราช 2545 นะครับ ได้ทำการบูรณะสระน้ำนะครับ ของกู่โพนระฆังในปีพุทธศักราช 2547 นะครับ และบูรณะกู่โพนระฆังในปีพุทธศักราช 2555 ครับผม นี่ครับกู่โพนระฆังนะครับผม อันนี้ครับเห็นไหมข้างบนจะเป็นทับหน้านะครับ เอ้ยไม่ใช่ทับหลังครับสลักรูปไพ ยัตคุลุไวทูนะครับประทับนั่ง ปางสมาธิในซุ้มเหนือ หน้าการนะครับผม นี่ครับ นี่ด้านข้างนะครับผม ด้านซ้ายจะเป็น กู่โพนระฆังนะครับ นี่ครับ นี่ครับ อันนี้จะเป็นนี่ครับเป็นขั้นบันไดครับที่ผมบรรยายทุกท่านได้รับชมนะครับนี่ครับจะเป็นสระน้ำสระสี่เหลี่ยมเป็นขั้นบันไดนะครับผม ตัวนี้ครับ เราก็จะเดินไปนะฮะ ครับอันนี้ก็จะเป็นต้นโพนะครับผมต้นโพนะครับต้นโพต้นไทรนะครับ นี่ครับ อยู่ด้วยกันเลยครับต้นโพใหญ่มากเลยนะครับ โอ้นี่ครับต้นใหญ่มากเลยครับ สุดยอดเลยครับ ครับผม คันมักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ทัส ไทยบ้านนำแหน่เด้อครับผม วันนี้ทัส ไทยบ้านก็ขอฝากคลิปไว้เท่านี้นะครับผม เดี๋ยวคลิปต่อไปทัส ไทยบ้านสิพาไปสถานที่แห่งใดนะครับ หม่องใดก็รอติดตามนะครับผม สวัสดีครับผม